โอ้หลายหน่อนะเนี่ย นี่ค่ะ อืม อืม มีอีกไหม อืม เฮ้ย นี่ โอ้ นี่ อึ๊บอืม สองหน่ออึ๊บ ใบโอ๊กค่ะ โอ้ย อืม อืม มีแบบนี้ นี่ ทำอย่างนี้ ตรงนี้ เฮ้ย Japanese Knotweed หรือผักบุ้งเปรี้ยว หรือผักบุ้งฝรั่ง ตอนนี้ส่วนมากแล้วจะมีสภาพเป็นแบบนี้แล้วนะคะ แต่ดีใจที่ยังมีต้นอ่อนๆขึ้นมาอีก จะเล็มต้นอ่อนๆให้ดู นี่ยังกินได้ยังกินได้ค่ะ เมื่อกี้กับเหมือนกับเยอะเยอะ อุ้ย นี่ค่ะยอด ยอดอย่างนี้กินได้ โอ้โห ต้นนี้ นี่ ยังไม่พอ โอ้ย <laughs> ดูสิ จากที่เป็น ต้นเล็กๆ ตอนนี้ กลายสภาพเป็น เหมือนต้นอ้อยแล้วค่ะ นี่กินได้จริงๆนะ ต้มส้ม อยากเปรี้ยวมากก็ เติมน้ำมะขามเปียกเยอะๆ หรือเติมน้ำมะนาวได้ด้วย ถ้ามันไม่พอก็เก็บ ยอดอ่อนๆ ไปปนได้นะคะ นี่ นี่ โอ้ เหมือนกับมันเยอะนะ แต่พอเก็บแล้วมีนิดเดียว ยังต้องไปหาเพิ่ม แค่นี้ไม่พอ เหมือนมันเยอะ ไม่มี <laughs> ไม่มี เดี๋ยวไปหา เก็บเพิ่มอีก สองกรัม ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ กินได้จริงๆ ลองนะคะ ช่วงนี้บางที่หลายที่อาจจะไม่มี ลอง ลองเล็ม <laughs> แต่ถ้า อยู่กลางแจ้งมันจะไม่ ไม่มีนะ ส่วนมากเนี่ยที่ร่มๆแบบเนี้ยเขาจะงอกขึ้นมาอีก ถ้าหาก ถ้าหากมีใครมาตัดนะ ก็จะงอกขึ้นมา เป็นต้นอ่อนๆอย่างเงี้ย นี่ นี่อย่างเงี้ยเก็บไปเลย นี่ค่ะ นี่ จบคลิปจริงๆ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ